สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องคนสอเสือนะครับวันนี้มานำเสนอต้มยำปลานิล เทน้ำไปเลยหนึ่งลิตร หลังจากนั้น เทน้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนอย่างใหญ่ ตามด้วยผงชูรส ต่อไปผงปรุงรส แล้วแต่เราชอบเลย ต่อไปตั้งน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดย้ำนะครับต้องน้ำเดือด แล้วถึงจะเอาปลาลงไม่นั้นจะเหม็นคาว ต่อไปเอาเครื่องปรุงนะครับเครื่องเทศไม่ว่าจะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาลงไปเลย เสร็จแล้วปิดฝาหม้อเพื่อให้น้ำเดือด ต่อไปเราจะได้เอาปลาลง ต้องให้น้ำเดือดจัดๆนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่ให้เดือดจัดๆกว่านี้ก่อนผมถึงจะเอาปลาลงนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เดือดได้เข้าที่แล้วผมก็จะตักเนื้อปลา ลงไปหนึ่งชิ้นก่อน แบบนี้เลย คือผมตักหมดเลยนะ ตักใส่ให้หมด แต่ขอย้ำนะห้ามคนนะครับใส่ไปแล้วห้ามคน ไม่นั้นจะเหม็นคาวมาก แล้วก็ปิดฝาหม้อ ทิ้งไว้จนกว่าจะเดือดน้ำจะเดือด มาเปิดอีกทีเมื่อน้ำเดือด หลังจากนั้นเอาใบกะเพรามาโรยข้างหน้าแบบนี้เลยท่านผู้ชม เพื่อจะได้กลิ่นหอมของใบกะเพรา เพื่อจะได้ไม่คาว ปิดฝาหม้ออีกทีเพื่อให้อบไว้ เพื่อให้สมุนไพร ซึมเข้าไปในเนื้อ หลังจากนั้นผมก็จะใส่พริกโขลกลงไป แบบนี้นะครับ ปิดฝาหม้ออีกทีเพื่อให้อบเข้าสมุนไพร เปิดฝาหม้ออีกที ยังไม่พอใส่ต้นหอมผักชีลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมรสชาติจะได้ ดีจะได้ไม่เหม็นคาว ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝาหม้ออีกทีหนึ่งเพื่อให้อบเพื่อให้สมุนไพรเข้าเนื้อบีบมะนาวลงไปแล้วแต่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะบีบมะนาวเท่าไหร่ แล้วแต่เราชอบ สมุนไพรต้องถึง ในการต้มปลาครั้งนี้ แล้วปิดฝาหม้ออีกครั้งเพื่อให้อบสมุนไพร นี่ไงครับท่านผู้ชมเสร็จแล้ว นี่คือต้มยำปลานิล น่ากินไหมครับท่านผู้ชม สมุนไพรนี่เพียบ รสชาตินี่จัดจ้าน แซ่บอร่อย สามรส เปรี้ยวหวานเผ็ด อืม พร้อมด้วยกลิ่นไอของสมุนไพร ต้มยำปลานิล คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม